กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เนาะบ่าวต้าก็อยู่ที่เนาะเส้นทางบ้านคำน้อยพ่อแม่พี่น้อง เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะก็คือสิเดินทางเข้าไปหาเนาะเอื้อยน้อยเพิ่นมื้อนี้ก็ ครอบครัวที่ว่าเนาะเอาเข้าไปแล้วเฮือนเพิ่นฮักนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็พอดีว่าเนาะกายแคมทางมา เห็นอันแม่ๆเพิ่นเนาะนั่งขายในแคมทางขายเป็นตลาดน้อยแหละพ่อแม่พี่น้องมีหมากไม้เนาะหลายชนิดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังใดเนาะบ่าวต้าสิเข้าไปถามแม่เพิ่นว่ามีหมากหยังแน่เนาะขายในราคาเท่าใดพ่อแม่พี่น้องโอ
ค่าเท่าใดน้องเอ้ย
้ อันนี้สิเป็นหมากแง้วเนาะอันนี้เนาะนี่สิเป็นหมากแง้วสบายดีแม่ สบายดีเนาะ โดย
ยัง
โอ้ นี่เป็นหมากแง้วพ่อแม่พี่น้อง
ที่เมนหันทายได้ไหม
โอ้นี่ขี้มิ้นบ่นี่ฮะ โอ้ขี้มิ้น
แดง
พ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อ
ทางนี้โอ้น้ำผึ้งพ่อแม่พี่น้องอันนี้น้ำผึ้งเนาะ
เอามาอย่าง
สบายดีแม่ สบายดีสบายดีบ่จิตสบายดีเนาะโดย
บ่เคยเห็นบ่ว่าตะ
ก็หมักยางนี้ หมักยางเคยกินอยู่เนาะ
บ่จิตบ่เคยกินพี่น้องไว้หมดอย่างเนาะ
โอ้นี่หมักไผ่เนาะแม่ ลูกก็งึดอยู่เนาะในระหว่างแบบ หน่วยที่แดงกับหน่วยที่เหลืองนี่นะแม่นมันหน่วยตัวแดงนี่เนาะเป็นหมักไฟเนาะ นี่ว่าหน่วยเหลืองบัดเอิ้นหมักไฟพ่อแม่พี่น้องหน่วยแดงบัดเป็นหมักแง้ว บัดหมากแดงๆตัวนี้นี่หมากยางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้มันบ่เคยกิน
หมากยางเนาะโอ้ทางนั้นแม่นยังใช่แม่นะ ฮะ
ชอบป้าก็ชอบใส่บางอย่างมา
โอ้ก็ชอบใช้หมากยาง ขึ้นเองบ่แม่หมากยางนะ
ลูกไปขึ้น
โอ้ก็เดียวว่าแม่ขึ้นเองนะโอ้ยเนาะ
แม่ก็ขึ้นมาได้แล
โอ้
วแม่จะขึ้นกกไม้ได้บ่ลูกไปขึ้น
้ โดย พากันขายพั่วนะได้ฮะ
5,000
พั่ว5,000
แม่ก็ไปหาแหย่หมดแดง
โอ้
นี่ นี่
โอ้ทางนี้ป้าหมุดแดงพ่อแม่พี่น้อง ใหม่ๆเนาะใหม่ๆสดๆเลยฮะ
เออใหม่ๆสดๆเด้ฮะมาถาม
ไปต่อยมา ขึ้นนี่แล้วบ่แม่ฮะ
เออ มาไปสิ ใส่กระสอบมาดิ
เบิดในนี่นี่สิได้เท่าใดเด้เนาะ
ไปเป็นแสนผู้แล้วกับลูกซื้อ
เป็นแสนพุ่นนะ
เออ
โอ้ ท่านพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไข่มดแดง โอ้ไข่มดแดง100,000ก็ให้แม่เพิ่นสาวเพิ่นน่ะเลือกไว้เรียบร้อยก่อน
เนี่ยมีเด้อ
เนาะสบายดีเนาะแม่เนาะกินข้าวกับไปชังอันนี้
เห็นบอกมีมากไม่ชมพักหมดแล้ว
มีแต่ของแซ่บๆพ่อแม่พี่น้องเบิดป้าบาวต้าแล้วอันนี้ <laughs> เนาะมาช้าโพดนี่
มาซะแล้วบ่ได้กินเลย
โอ้โดย ทางนี้นะ 5,000เพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้อง 5,000 ก็คือประมาณ20 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย หมากไฟหมากแง้ว หมากยาง ราคาเดียวเบิดบ่แม่ฮะ
ราคาเดียว
ป้าโต
ไม่ใช่เว้นชื่อยังมา
สูงได้เนี่ยเนาะ
ชื่อยาแล้วก็จากสามกาดมาผ่า การได้
โดย จังได้แม่อยากได้หญ้าใช่บ่
ไม่ยามง
โอ้ยแม่เพิ่นอยากได้หญ้าเพิ่นว่า สิเอามาหยังหญ้าดิเบิ่งถามก่อนได้เนาะ
อันนี้เขาจูตูไปยังไง
เขาจูตู้โอ้ยกระบาบแม่เพิ่นเนาะจูดบอลทำมาหากินเพิ่นบ่แม่พี่น้องเอ้ยคนเฮาก็ชาติว่าเนาะ
ได้ยามาช่วยเหลือแม่แน่
<laughs> เบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิไปหาแม่เพิ่นก่อน เนาะ
ติดไหม
โดยจึงได้แบบคนจูดตูบซั่นบ่
จูตูมาช่วยเหลือแม่
เขามาแต่ใช้เขาแล้วมาพักผ่อนแล้วเขาจูด
โอ้มาพักผ่อนแล้วจูดตูบ
แต่5 โมงเช้า
มา
เขามาแต่ใช้
โดย เนาะแบบบอลทำมาหากินบัดมาจูดเนาะ โดยไผ่หญ้านี่ไผ่เท่าไรไผ่หญ้านี่
ให้1 5,000
ไผ่หนึ่ง 5,000เบิ่งมีจักไผ่นี่1 2 3 4 5 6
แม่แล้วแหละ
7ไม่ไปแล้ว7ไผ่เนาะ
ก็ให้แม่40,000ก็ได้แม่ชื่อเองดอก
เนาะไอ้แม่40,000ก็ได้เพิ่นว่าแม่สิซื้อเองเพิ่นว่า
ชื่อเองแม่มุงเองดอก
มุงเองมุงเองอีกบ่นี่ฮะ
มุงเองได้นี่ค่ะ
แบบพากันเฮ็ดน้ำกันบ่อันว่าตูบนี่ฮะ โอ้ พากันเฮ็ดขึ้นมาน้ำกัน แบบขายมื้อหนึงนี่ได้จักพันจ้ะ
เครื่องขายหลายก็ได้หลาย
โอ้เครื่องขายหลายก็ได้หลาย โอ้30-40
เครื่องลายก็ได้เป็นแสน
เนาะบัดแม่ได้ขายยังไงแม่
ขายหมดแดง
โอ้ขายไข่มดแดง ของแม่บ่นี่ฮะ
ข้าวมาข้าวเอง
โดย
8,000นะ 40,000
น้ำผึ้งนี่บ่ได้ปนบ่แม่นี่ฮะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าน้ำผึ้งของแท้เลยเพิ่นว่า ขวดน่ะได้เนี่ยเบิ่งเนาะลองถามขวด50โอ้ขวด50แบบบ่ได้ปนน้ำปนหยังเลยเนาะ ลอยเมื่อซีมสักขวดก่อนได้บ่นี่เนาะ <laughs> โอ้
อยู่แล้ว
น้ำผึ้งเดือน5เพิ่นว่า กับปนบ่ปนบ่ต้ากับบ่ฮู้ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่แหละ มี5,000มาใส่ถุงมา
คากะลีนี่เนาะเพิ่นเลือกอันมักยางไงทั้งนี้
เอาได้
ฮะ
ซื้อให้สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
โดยอันสบายดีเนาะโอ้บ่าวแสนเพิ่นซื้อแล้ว
โดย
โอ้มักยางได้ขายดี เนาะมักยางได้ขายดี หนึ่ง
ก้านนี่ซอยแม่เด้อนี่ก้าน5,000
โดย
เพิ่นได้ซื้อหญ้าซอยเพิ่น
เนาะแม่เพิ่นอยากได้หญ้า
โอ้น่ะมีแต่ว่าทางเขตทางหมู่นี้ก็มีได้เนาะอันว่า
แม่นแม่นทางนี้มีแล้วสังกะสี โดย
ทางกลางเนาะ
ไงสิซื้อหมากยางกับหมากแง้วเลยเนาะซอยแม่เพิ่น
มักไทยเด้
มาปนกันโลดแม่
ในบ้าน
นี่บ้านคำน้อย แม่นแต่นี่บ้านคำน้อย โอ้แม่พี่น้องเอ้ยหิวเป็นพวกแล้วจะทำมาบ่ซื้อซอยบัดจักแนวใดหั้นนะแบบว่าเฮาซื้อซอยก็ต้องซื้อซอยเบิดกูคนแบบ จนเคาะกระทงเคาะอันกระเป๋าใช่พุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องหิวเป็นพวงแล้วนี่ยังบ่ได้จ่ายทางนี้พร้อมนี่เบิ่งเด้อ นิดหน่อยลืมเลยเนาะบ่ต้านี่แบบ เคยได้เนาะบ่แซนกินข้าวเลยแบบอยากออกไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้นี้5เนาะ5 4ผู้นี้15แล้วก็สีซอยหมูแดงแม่เนาะเท่าไหร่
5,000
5ผู้ดีเป็น20,000เนาะ20,000เด้อนำกันเด้อเพราะว่าเจ้ากับเฮากับไล่หวีหาเลยนะ
ไล่หวีหา
แม่น ปั่นกันเนาะคนละห้าละห้า ก็ขายบ่แพงดอกแม่พี่น้องแต่ว่ามันหลายคนเนาะมันหลายคนนะ
เอ้บ่ได้บ่ซอยบ่ได้
ไหน อัน มาอีกแล้วแม่พี่น้องเบิดแล้ว เบาแสนได้บ่เอาฮะ เบิ่งแน่เนาะบ่ต้าเบิดเงินแล้วเนาะถ้าแบบ ซื้อช่วยบ่เบิดกูคนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำลายหายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าเลยเนาะนี่ก็ ซื้อไปแล้วก็สิปันแบบ ชาวบ้านเพิ่นกินน้ำเลยเนาะถ้า ไปพ่อชาวบ้านเพิ่นก็ คือว่าแหละถ้าว่า ลงมากะกระบะเพิ่นน่ะนะถ้าแม่เพิ่นก็มึงแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่หญ้านี่ใหม่เบิดแล้วจักแม่นผู้ใดมาลักจูดอันบ่อนที่ทำมาหากินนำเพิ่นน่ะนะ ก็เพื่อ ขายเพื่อสิได้อันว่ามื้อหนึง10 20,000ก็บ่แม่นสิของง่ายๆเนาะบางอย่างนี่ก็ไปขึ้นเอาบ่อยากคิดสภาพเลยจังว่า ปลายต้นยางพุ่นจังเนาะ น้อยๆบัดเนาะบ่หยอกเพิ่นน้อยๆบัดขึ้นไปบัดสิ้นเกาะงาไม้เนาะโอ้ยลงมาบ่แห้งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮะ
แม่ว่าสู้ลงมาหันจะแตก
โอ้ย <laughs> ว่าหยอกกันเนาะพ่อแม่พี่น้องหมากแง้วนี่ยังบ่ทันซีมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ซีมเลย
ซีมเบิ่งก่อนเนาะซีมเบิ่งก็สิซีมตัวน้ำตรงยางแหละถ้ามันบ่หวานนี่สิส่งคืนแม่เพิ่นนี่ ว่าหยอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาใจซีมเบิ่งหลายหน่วยเด้
ซีมเบิ่งแล้วว่าแซ่บจังได
หวาน ตาลิ้ว
ถ้ากินบ่ลิถ้ากินบ่อื้อฮือกับอันบ่รับตานี่บ่แซ่บได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวแสนได้กินแล้วเป็นรู้สึกจังได๋บ่าวแสน
โอ้กะโอเคอยู่
โอเคอยู่
กับเกลือต้องกินกับเกลือพ่อพี่น้องเอ้ย
หมากยางได้เคยกินอยู่บ่
หมากยางยังบ่เคยกิน รู้จักแต่ว่าตามที่ว่าเขาเคยไปป่าไปดงเพิ่นเว้าอยู่ว่า หมากยางหมากยางอะนะแต่ว่า
ตัวนี้ของบ่าวแสนบ่นี่
บ่ฮู้ชื่อ
เอานี่ของไผจ้ะ
เพิ่นเอาแล้ว
โอ้ของบ่าวจิต
เพิ่นก็สิเอาไว้ขายอีกแหละเนาะ
โอ้ไปขายอีก
แม่น
โอเคแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีว่าสิเดินทางไปต่อนะมันก็
แม่น
สวยพอสมควรแล้วเนาะก็
แม่น
จังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ๆเฮานำในเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็นั่งขายอยู่แคมทางเนาะ บ้านคำน้อยเนาะแม่บ้านคำน้อยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องคนใดกายไปกายมาแถวนี้นะเห็นก็อุดหนุนช่วยเพิ่นแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวต้าเบิดเงินแล้วตอนนี้นะเมาเป็นพวงเลยเนาะก็โอเคแล้วจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจบ่าวต้าแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิได้ไปเนาะก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี